ความเดิมตอนที่แล้ว โอ้โห ไป โอ้ใบเดียว โอ้ย โอ้ยบวก7เอาละครับก็ มาถึงเวลาสักทีครับที่เราจะมาตีบวก8เลียวเนลเมสซี่ที่ผมไปเจ๊งแพ็ค 1,800 มาฮะเย็ดเข้ ถามว่าคุณกำลังประสบปัญหากับเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังที่ยังคงไม่ฟรุ้งฟริ้งหรืออายุการใช้งานของ gaming gear ของคุณกำลังจะสั้นลง ผมขอแนะนำร้านขาย gaming gear ที่โคตรจะ RGB ที่นี่เลย gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้า gaming gear ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้นถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ เอาละครับก็ มาถึงเวลาสักทีครับที่เราจะมาตีบวก8เลียวเนลเมสซี่ที่ผมไปเจ๊งแพ็ค 1,800 มาฮะเย็ดเข้มา 1,200 ล้านถ้าหากว่าติด7บวก5ไม่มีแต้มโอ้โหแต้มนี่ห่างไกลมากฮะ1ล้านครับไม่มีแน่นอนจะเอา7บวกกับ0ก่อนครับและเอา7บวกกับ5อีกทีหนึ่งนะครับมาดูกันว่าจะได้ผลหรือเปล่ามาลีลานิดนึงเอาไปเป็นโกกันนะฮะตามความเชื่อซึ่งผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะช่วยอะไรหรอกแต่ว่าทำเพื่อความสบายใจมา7บวก0ก่อนครับกดไปครับ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก กดไปไม่ต้องคิดมากสบายๆนะ7บวก0โอเคมา7บวก5จากนั้นก็เข้าไปชน1ทีออกมาแล้วก็เข้าไปอีกชนครึ่งทีนะครับโอเคมาลุยกันเลยฮะ นี่คือสูตรบวก8ที่ผมได้มาจาก การ stream สดนะฮะ มา ขอให้ติดเท่านั้นครับเพราะถ้าหากว่ามันติดเนี่ยไอ้ 1,800 ผมถือว่าผมลืมไปเลย นะ <laughs> แต่ถ้ามันแตกเนี่ย แม่งโคตรเจ๋ง มาพร้อมแล้วลุย มาครับ7บวก5โอเค โอ้ยสัตว์ ได้บวก4คืน โคตรเชี่ย ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดี บาย